ฉันละนายเจ้าของละหญิงเอ้ยมื้อนี้วันหยุดเด้แต่ตื่นพุ่นแต่เช้าพุ่นน่ะตั้งแต่หกโมงพุ่นน่ะฉันก็พยายามข่มขืนเจ้าของให้นอนหลับต่อเด้เอาพลิกไปพลิกมาบ่หลับบาดที่นี่บ่หลับก็ตื่นมาเฮ็ดเวียกจ้าฉันก็บ่เข้าใจว่าฉันเป็นอีหยังกับวันหยุดคิดไว้ว่าวันหยุดสินอนตื่นสวยๆนอนเคลียร์โทรศัพท์เล่นไปเล่นมาพลิกไปพลิกมาอยู่บ่นอนแล้วก็โทรหาอีหมาน้อยแค่นั้นนะแต่มันคงบ่ใช่ละหญิงเอ้ยพ่อใหญ่ลิงพุ่นแล้วนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่พุ่นยังบ่ตื่นอยู่ขณะนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนี่แหละนี่ฉันนิสัยเสียอย่างหนึ่งละหญิงเอ้ยเพราะฉันตื่นเท่านั้นล่ะฉันสิทำการเปิดผ้าม่านเปิดประตูให้ลมมันทอเข้าห้องแม่หญิงบ่สนอีหยังทั้งสิ้นว่าไผสิตื่นบ่ตื่น <laughs> แต่พอยายลิงเราก็ชินชากับพฤติกรรมฉันละล่ะเพราะว่าเวลาคันเปิดหน้าต่างแสงเข้านี่เราก็สิเอาผ้าห่มปั๊บปิดหน้าปุ๊บอัตโนมัติเลยได้หญิง <laughs> ตื่นมามันก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่านนี่แหละคันบ่เฮ็ดมันก็กองเต็มอยู่อยู่หม่องเซาเนาะคันเฮาบ่เฮ็ดให้มันสะอาดเรียบร้อยมันก็บ่เป็นตาอยู่ได้หญิงเพราะว่าส่วนมากคันหยุดเสาร์อาทิตย์ฉันก็บ่ค่อยได้ไปไสนะแหมส่วนมากก็อยู่แต่ห้องว่าฉันขี้คร้านเฮ็ดเวียกบ้านเวียกเฮือนบ่ฉันก็ขี้คร้านได้หญิงแต่มันติดเป็นนิสัยไปแล้วแหมมันต้องเฮ็ดแหมทุกเรื่องแหละคันเฮาเฮ็ดอีหยังติดเป็นนิสัยแล้วมันก็สิเฮ็ดไปเองอัตโนมัติได้หญิงบ่ต้องฝืนเป็นจังซี่ก็บ่ดีบันไดได้หญิงเพราะว่าฉันล่ามไปฮอดบ้านบ่ได้เวลาฉันกลับบ้านนี่ฉันสิไปล่าวของที่ยายเราเก็บไว้พุ่นละดึกดำบรรพ์บันไดฉันก็เอามาทิ้งของเราแนวมันบ่ได้ใส่เนาะเราก็จนว่ามายามใดเก็บแตะของกูทิม <laughs> ในขณะที่ฉันเฮ็ดเวียกอยู่นี่ฉันก็คิดไปนำได้ว่าฉันสิเฮ็ดอีหยังกินมื้อนี้แล้วลืมซาดได้หญิงว่าซื้อลูกชิ้นมาเป็นลูกชิ้นที่เฮ็ดจากปลาโลมาจับมาจากแม่น้ำโขงว่าไปปลาโลมาอยู่น้ำโขง <laughs> บางอย่างก็ลืมได้หญิงซื้อมาแช่ฟรีซไว้จนว่าหลงทีบหลงแดนพู้นนะเออน่าบ่ว่ากันความจำปลาทองเนาะ <laughs> ว่าละก็ได้ก้มเฮ็ดหันเฮ็ดนี่จนว่าสิแล้วและนี่ฟันยังบ่แปรงหน้ายังบ่ล้างน้ำยังบ่อาบเด้นั่นน่ะแต่ฉันว่ามันเป็นการประหยัดอีกอย่างได้หญิงถ้าเฮาบ่ได้ไปไสเฮาก็บ่ต้องอาบแม่มันดอกน้ำมันนะ <laughs> เฮาบ่ได้ไปไสเนาะบ่มีไผฮู้ไผเห็นนำเฮาดอกสิอีตนตะผู้ข้างๆล่ะกินก็สิห่วยๆคือจังหนูตายนี่ตัว <laughs> บ่บ่ฉันว่ากินมันไข้กว่าหนูตายอยู่ตอนนี้พ่อใหญ่ลิงก็ตื่นเป็นอันเรียบร้อยแล้วตื่นมาคำแรกก็บอกว่าแหลมอยากกินกาแฟแหมอืมอยากกินกระส่งเอาติล่ะกาแฟก็มีอยู่หลังห้องบ่อยากกินกาแฟฮ้อนแหมอยากกินกาแฟเย็นๆเอาพ่อใหญ่นี่บ่อยากกินกาแฟฮ้อนกับน้ำเย็นในตู้เย็นนั่นเด้กะเทใส่ทำไมมันบ่แม่นเย็นแนวนอนอยากกินกาแฟเย็นกาแฟสดนี่แหมมาว่าฉันเว้าบ่รู้เรื่องซื่อแม่หญิงสงสัยว่ารำคาญฉันคักเข้าไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วออกไปซื้อกาแฟสดเองเลยค่ะ <laughs> มาอนาจารหน้ากล้องฉันอีกเฮ็ดเวียกเสร็จแล้วก็เริ่มหิวแล้วได้บาดที่นี่มาเราจะมาเป็นคนดังนะจ๊ะเธอการที่จะเป็นคนดังมันก็ไม่ยากไม่เย็นอะไรมากนะแค่เรามีสี่อย่างเราก็เป็นคนดังได้แล้วจ้าซึ่งประกอบไปด้วยเตาถ่านถ่านแอลกอฮอล์แล้วก็ไฟแช็กถ้าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปก็จะไม่สามารถเป็นคนดังได้จากนั้นเราก็ได้เป็นคนดังสมใจดังไฟ <laughs> ดังไฟติดแล้วเฮาก็มาทำการเสียบลูกชิ้นจ้ามื้อนี้ก็สิมีลูกชิ้นปลาแล้วก็ลูกชิ้นปลาหมึกลูกชิ้นปลาหมึกนี่น่าลามากแฮงกลับบ้านไปยามใดนี่ต้องซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆไปไว้ให้นางแต่ในความรู้สึกฉันรู้สึกว่าคันเอาไปเฮ็ดเมนูอื่นมันบ่แซ่บแม่หญิงมันต้องย่างเท่านั้นหญิงเช้ามื้อนี้รู้สึกว่าอากาศดีดีลมทอเย็นเย็นบ่ฮ้อนเด้นั่งปิ้งลูกชิ้นอยู่ลมพัดมาเย็นเชื่อเชื่อฉันนะโอ้ยโหยหาบรรยากาศแบบนี้มาโดนแล้วจ้าเบิดนี่ฉันก็กินสองคนกับพ่อใหญ่ลิงเด้มันหลายไปบ่เธอ <laughs> ตัวป่วนมาหาฉันอีกแล้วจ้าฉันให้เธอไปสองไม้แล้วนะหญิงเธอจะเอาอะไรอีกเธอจะเอาทั้งหมดไม่ได้ฉันบ่แม่นผู้ชายของเธอนะหญิงเธอบ่ต้องมาใส่ม่านยาหลอกล่อให้ฉันหลงหรอกบ่ต้องมาแนมหน้าด้วยสายตาแบบนี้ฉันบ่หลงม่านยาของพวกเธอหรอกหญิงสายตาของพวกเธอบ่สามารถเฮ็ดอีหยังกับฉันได้มันไม่มีผลนะหญิงเอาสิหญิงตกลงกันก่อนถ้าฉันให้เธออีกสองไม้เธอบ่ต้องมายุ่งกับผู้ชายของฉันโอเคบ่